ค่ะวันนี้เราสองคนเป็นตัวแทนของโรงเรียนชีวหกทับแปดค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะคุณครูทุกท่านเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆทุกคนนะคะ ที่ได้สละเวลามาชมการแสดงของเราในวันนี้ค่ะ
แสดงละครในวันนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของวิชาภาษาไทยเพื่อการแสดงนะคะได้รับการฝึกสอนและคำแนะนำโดยคุณครูสิริแก้วค่ะ
จุดประสงค์ในการแสดงนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ สามารถเขียนบทละครเพื่อความบันเทิงโดยใช้ภาษาได้อย่างถูกต้องเหมาะสมค่ะ
สองนะคะสามารถแสดงละครได้สมบทบาทตามเนื้อเรื่องที่เขียนและสามารถใช้ภาษาได้อย่างถูกต้อง
ข้อสามนะคะ ฝึกความกล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็รู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะค่ะ
ก่อนที่จะได้รับชมการแสดงในวันนี้นะคะดิฉันขออธิบายช่วงของช่วงการแสดงขั้นแรกหน่อยนะคะโดยการแสดงของเราจะแบ่งออกเป็นสามฉากและมีการแสดงขั้นหน้าม่านเพื่อสร้างความบันเทิงใจให้แก่ทุกท่านรับชมค่ะ
โดยการแสดงชุดแรกของเรานะคะ เป็นการแสดงที่มีชื่อว่า วาย เอ็ม ซี เอ นะคะ จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวคอยติดตามกันนะคะ ส่วนชุดที่สองนะคะ จะมีการแสดงที่เป็นเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับฉากละครในตอนสุดท้ายของเรานะคะ
ค่ะและขอบอกกันเลยนะคะว่าหลังจากที่จบการแสดงฉากที่หนึ่งและฉากที่สองแล้วนะคะจะมีการจับรางวัลใหญ่นะคะ
ค่ะแล้วในช่วงการจับรางวัลนะคะ ใครมีคูปองนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งไปไหนนะคะ เรามีรางวัลแจกให้จริงๆค่ะ
ค่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะคะขอเชิญชมละครเวทีเรื่อง
คันฉ่องส่องรักค่ะ
คันฉ่องส่องรัก
สวัสดีครับ เป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง สบายดีกันไหม ขอบคุณสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคอนเสิร์ตหน้านะครับ สวัสดีครับ พี่ต้องขอขอบคุณพวกเรามากเลยนะ ที่มาช่วยเป็นแดนเซอร์ให้พี่ในวันนี้
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่บี้เพราะหนูอ่ะชอบเต้นเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้ว
โอเคงั้นพี่ไปแล้วนะ บาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ เต้นสวยตายแหละ
สวยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสาวๆอย่าเพิ่งไปมีข่าวดีจะมาบอกเอาไหมเอาไหมไหม
ข่าวดีอะไรของนายบอกมาสิ
ข่าวดีที่ว่า ครูเป็ดอ่ะผมกำลังหาแดนเซอร์เต้นเพลงใหม่อยู่
เฮ้ยเธอเราจะเต้นกันเมื่อไหร่อ่ะ
เขาจะมาเต้นวันนี้แหละยามินีแกจะเอาอีกเหรอเนี่ย
แน่นอนสิฉันน่ะยังอารมณ์ค้างอยู่
นี่ออกไปเลยนะ ไปดีกว่าจะรีบไปเปลี่ยนชุดเบื่อคนแถวนี้เชอะ
โอเคโอเคงั้นเราไปกันเลยดีกว่า
แกเข้าไปในห้องแกเลยนะสวยตองมานี่
จะไปไหน
ออกมานี่เลยนะ
ไม่ไป
มานี่
และทั้งสามก็ต่างคนต่างเดินไปที่ห้องแต่งตัวของเขา
เอ๊ะทำไมกระจกบานนี้ส่องฉันแล้วฉันไม่สวยเลยนะ ไหนไหนไหน ลองย้ายมาตรงนี้สิเผื่อฉันน่ะจะสวยขึ้น
เอ๊ะทำไมเรามาอยู่ที่นี่ได้นะ ที่นี่ที่ไหนกันทำไมดูแปลกตาพิลึกหรือว่าที่นี่จะเป็นเมืองลับแล เอ๊ะแต่นั่นมันมนุษย์นี่ทำไมถึง ปิดหน้าปิดตาอย่างนี้ล่ะ รอนรอนรอนเป็นใครหรือ หลอกหลอนหรือฉันจะหลอกหลอนมันทำไมฉันไม่ใช่ผีนี่ ไม่เชื่อก็ลองแต่ตัวฉันดูสิ
แต่ได้แน่นะ
อืม
อื อี
ฉันไม่ใช่ผีเห็นไหม
คุณไม่ใช่ผีแล้วคุณออกมาจากกระจกบานนั้นได้ยังไง
ฉันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าฉันมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
หรือว่า คุณคุณเป็นขโมยใช่ไหมช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยขโมยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย หยุด คุณจะทำอะไรอ่ะ คุณมาทำไมอ่ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
เงียบแล้วฟังฉัน
คุณเป็นใครถ้าคุณไม่ใช่ขโมยแล้วคุณเป็นใคร
ฉันชื่อหลวงเทพมรากรมาจากกรุงรัตนโกสินทร์
อ๋อกรุงรัตนโกสินทร์อยู่ใกล้แค่นี้ ฮะอะไรนะ กรุงรัตนโกสินทร์ แล้วคุณมาได้ยังไง
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็ยังยืนแต่งตัวอยู่หน้ากระจกอยู่ดีฉันก็มาอยู่ที่นี่แล้ว
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วหล่อนล่ะชื่อเสียงเรียงนามอะไรนี่
หม่อมฉันชื่อมณีจันทร์เจ้าค่ะ
อืมแล้วทำไมหล่อนถึงได้แต่งตัวพิลึกพิกลสีฉูดฉาดอย่างนี้ล่ะ
ก็หม่อมฉันน่ะเป็นแดนเซอร์
แดนเซอร์ แดนเซอร์คืออะไร
โอ๊ย พูดกับคุณทีไรไม่เข้าใจเลยฉันไม่พูดกับคุณด้วยแล้ว ตายแล้วฉันนัดยี่คุณกับไอ้ตองไว้นี่หว่าต้องรีบไปแล้วฉันไปก่อนนะคุณหลวง
แม่มณีแม่มณีจะไปไหนจะไปด้วย
คุณจะตามฉันมาทำไมเนี่ยคุณก็กลับกรุงรัตนโกสินทร์ของคุณไปสิ
กรุงรัตนโกสินทร์ ตรงนี้
โอ๊ย คุณมาทางไหนอ่ะคุณก็กลับไปทางนั้นแหละ ฉันไปแล้วนะ
แม่มณี ฉันไปด้วย